ตัว
เอาแล้ว
สอ สอ
เรียบ
ผิดครับ
บอล
เรียบร้อยครับ
รอเรือ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
รอเรือก่อน
รอเรือ
เรียบ
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
คนอ่างคนอ่างอ่างมั่วเลย
ปีมีรอเรือป่ะ
รอเรือ กอไก่
อ่า
อ๋อรอเรือเอ้ยไม่ใช่รอลิงรอลิง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สระไอไม้มาลัย
เ
เหี้ย
ไม้ม้วน ไม้ม้วน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย วันนี้พบกับ Challenge นี
สะกด่คำ
สะกดคำ
Challenge สะกดคำ
สะกดคำ
เราจะ
นี่ถ้าเกิดว่าใครตอบผิดดูโง่เลยนะ
โอ้โหนี่
จริงโง่อยู่แล้ว
บอกเลย
ดู
โง่อยู่แล้ว
เจอเกมนี้ไปแบบประมาทสุด
ดูโง่ตอนแรกจะเป็นภาษาจีน
ๆใช่จะเนี่ยจีนจะจีนจะญี่ปุ่น
เออ เออ
แต่เราสรุปแล้วไทยดีกว่า
แล้วใครเอาน้ำหนักอะไรมา
หนักไงก็บอกแล้วแล้วออกแดงด้วย
เอาแน่
ใหญ่ใหญ่ไม่ว่าแดงด้วย
หน้าร้อนหน้าร้อน summer
ใช่
ไม่ปกติว่าคนใส่มีแดงส่วนไหนมันก็จะใหญ่ส่วนนั้น
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างล่างเราไม่มีแดงเลย
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เกี่ยวเหรอ
โอ้ยจริงเหรอ
ไอ้หลังนาคำ
เออ
ใหญ่ว่ะ
มีบทลงโทษด้วยนะครับสะกดคำใครสะกดผิดเยอะที่สุด
อืม
กินมาม่าเผ็ด
ว้าวดีนะไม่เล่น
พร้อมพริก 100 เม็ด
เฮ้ยเหี้ย100 เมตรเลยเหรอวะ
ผมเตรียมไว้แล้วอยู่หลังบ้าน
เปลืองไอ้เหี้ย
โอเค
100 เมตรมันจะเปลืองอะนะ
รู้ไหมทำไมมันถึงต้องเป็น100 เม็ดเพราะภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาของพวกเรา
โอ้ภาษาบ้านเกิดเรา
เอา
เราเป็นคนไทยเราต้องสะกดได้
จริง ใครพลาดมาถือว่าโง่
เออ
นี่เอางี้เลย
ย้ำว่า
<laughs> โง่ไปเลย ใช้คำว่าควายไปเลย แม่งเอ้ย
โอเค
มา
อ่ะเอาเนื้อหนูไปปะเนื้อช้าง
โอ้โห
นี่
เอา
อ่ะ
เอาเนื้อหนูไปปะเนื้อช้าง
ใส่เอ
ออ่าง
สระอา
อ๋อที่
เรียบร้อย
อย่าเพิ่งเอาอ๋อเนื้อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่ะเขาออกไปก่อนเหลือเรา3 คนไง
โอเค
กูรีบไปหนูซะแล้วอ่ะ
ไปแดงไปแดงมา
สงบปากสงบคำ
สอเสือ
งองู
บอยไม้
ปอปลา
สระอา
กอไก่
สอเสือ
งองู
บอยไม้
คอควาย
อ๋อสระอำ
ว้า
เฮ้ย
อ่า
อันนี้คือรอด
เมื่อกี้มันเฮ้ยนะมาเฮ้ยมาทักนะ เกือบนะเกือบนะ
สถานธนานุเคราะห์
มันอ่านวัฒนาเหรอครับ
เนี่ยมันเขียนวัฒนาสถานธนานุเคราะห์
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
<coughs> โอเคโอเค
อ่ะ
ไม่เคยได้ยินคำนี้
ยากยาก
โอ้คำนี้ไม่เคยได้ยินเลย
สอเสือ
เราไล่ไปไงอะ
ไล่ลายมือ
อะไรไปนี้อะไรนี้
เอามาดึงมานี่เหรอสอเสือถอถุง
สระอา
นอนหนู
โอ้ยเหี้ย ขนา ขนาทอสันฐาน
หนึ่ง
อันเนี้ยคือมันเป็นดวงด้วยนะจริงๆมันเป็นดวง
เออ
โอ้ อะไรวะ
รหัสไปรษณีย์
รอเรือ
หอหีบ
ไม้หันอากาศ
สอเสือ
ปอไอ้สระไอมาอะไร
อืมเกือบ
อืม
ปอปลา
อ่า ตัว
เอาแล้ว
สอ สอบอ
ผิดครับ
ผิด
เรียบร้อยครับ
รอเรือ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
รอเรือก่อน
รอเรือก่อน
เรียบร้อยครับ
ก่อนละ
รอบแรกคือผมมี1คะแนน
อ่ะ
รอบแรกผม
รอบแรกกูไม่มีสติเท่านั้นเอง
ราชกรณียกิจ
โอ้โห
รอเรือ
สระอา
ชอช้าง
กอไก่
ฮะ
ถูกแล้ว
อ๋อราชกรณียกิจ
แล้วถ้ามากูล่ะ รอเรือ
อ่า
นอนเนน
อ่า
สระอี
ยอยักษ์
เอ๊ะ
กอไก่
สระอิ
จอจาน
อ่า
เฮ้ย
รอดรอดรอด
คำนี้ผ่านคำนี้ผ่าน
กูลุ้นต่อเต่าที่หายเลยเมื่อกี้
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
คนอ่างคนอ่างอ่างมั่ว
ปีมีรอเรือป่ะ
รอเรือ
ไม่ต้องมันมีก่อนบ้างเมื่อกี้นะ
อ่ะ
ต่อเรือ
ใคร
ยังไง
ทางไหนทางนี่ไง
พี่
อ๋อสระอำ
สระไอไม้มาลาย
อืม
มอม้า
ไม่เอก
ดอเด็ก
สระอี
ฟาโอ
สระโอไม้อะไร
ก็สระโอไง
ไม้เดียว
ฟาโอมันมีไม้เดียวไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ย อะไรโอมีไม้เดียว
เออโอ้โห
ทอทหาร
อ่าสอบอฤาษี
ปอปลา
สระอี ไม่เอก
นี่แถมด้วย
แถมด้วย
แถม
แถมด้วย
สระโอ
ทอทหาร
สัมภฤษี
อ๋อ
กอไก่
อ่า
อ๋อรอเรือเอ้ยไม่ใช่รอลิงรอลิง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยพูดผิดนิดเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะ
ผิดคือผิดครับ
แม่งลุกอย่างไวเลย
ไอ้เหี้ยพูดผิดนิดเดียว
ร้องกระจองงอแง
โอ้โห
รอเรือ
ไม่โทร
ออ่าง
งองู
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
เราอ่ะ
งองู
กอไก่
รอเรือ
สระอะ
จอจาน
ออ่าง
กระจองใช่ไหม
ร้องกระจองงอแง
ออ่างเอาอ่าง
กระจองงอแงใช่ไหม
กระจองงอแง
อ่างองู
ออ่าง
ผิด
ถูกแล้วกระจอ
อ๋อ
เอาคิดไปไปแดง
งององู
ผิดแล้ว
เรียบร้อย
แล้ว
กระจองงงไหมเหรอ
กระจอกกระจอ
สแล
จอ
อ๋อ
ต้องสระแอ
มันต้องสระแอแล้ว
โอ้
โอ้ยยาวว่ะ
รุ่นกระเตาะ
นี่ก่อนนะ ขอทวนคำถามนะ
รุ่นกระเตาะ
รอเรือ
สระอุ
ไม้เอก
นอหนู
กอไก่
เรียบร้อย
สระอะ
ผิดค่ะ
เป็น
ต้องมีรอเรือด้วย
ต้องมีรอเรือ
ต้องมีรอเรือเพราะว่าพี่แหวนย้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เออรอเรือ
จบพินิชนะรอบนี้
เรือใหญ่ครับคลอง
ใช่ก่อน
เริ่มจากใคร
อ่า
สระเอ
รอเรือ
สระอือ
ออ่าง
สระไอไม้มาลัย
ผิด
เหี้ย
ไม้ม้วน ไม้ม้วน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพูดผิดอีกแล้ว
ไม้ม้วน
เออไม่มัวกูก็อย่างนี้
เฮ้ยเอามากินเลยเลิกแล้ว
รังเกียจรังงอน
รอเรือ
สระอะ
ผิด
ผิด
มหาอากาศ
ไม้หันอากาศ
ไป เรือ ตรวจการ
เรือตรวจการ
เรือตรวจ
สระเอ
รอเรือ
สระอือ
ออ่าง
ต่อเต่า
รอเรือ
วอแหวน
งองู
ผิด
ผิด
ผิดจอจานครับผม
เย
จ้อจานใช่
เรียบร้อย
เฮ้ยโอ
มีคนแพ้2 คน
หาเพื่อนได้แล้ว
โอเคครับ
ไปกินด้วยกัน
คำว่าตรวจของกูอะงองูมาได้ไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเมื่อกี้ปาก
อ้าวไปเริ่ม
ไวซะด้วยเออถ้าเป็นดอเด็กยังใกล้เคียงหน่อยงองูมาได้ไง
อ่ะทีละคนนะ
พร้อมกันเลย
เอาเหรออ่ะ
กล้องก็ต้องเล็งหน่อยสิ
เฮ้ยเฮ้ยโหพี่นี่ตักคำเล็กนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันเป็นสอหอเหรอวะไอ้สัตว์มาจับผิดเราอะ
กูเป็นผู้ชนะอะไร
ใช่เหี้ย
สัตหีบไปแล้วสหอ
พี่ดู
แค่
โอ้
คำของพี่ปู
โอ้เท่ากันนะมึงดูนะเลนมันอาจจะไม่นี่หรือเปล่าเท่ากันนะ
เล่นเล่น
เลน
เล่น เล่นอะไรวะ
ให้หมดจานนะ
โอ้โห
เฮ้ยอร่อยเฉย
อร่อยไหม
ใส่พริกป่นหน่อยอร่อยเลยอะ
อ่ะโอเคโอเคใส่พริกป่นโอเค
ไม่เผ็ดไอ้ตัวไม่เผ็ดไม่อร่อยเลยเหี้ยเผ็ด
จะกินแล้วนะ คนจะได้โฟกัสถูก
กินเลย
ไอ้สัตว์เคยสี่รูไหม เหี้ยเผ็ดแล้ว ไอ้ตัวไม่ได้อันนี้กำลัง
เมื่อกี้มึงบอกอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวแสบท้องนะจ๊ะ
วันนั้นนะขี้
เอ้ยอร่อยอยากกินยันเส้นสุดท้ายเลย
วันนั้นขี้แตกเลย
อ่ะปิดรายการ ปิดรายการ
เอ้าคำเดียวเหรอ
คำเดียวก็พอแล้วเนี่ย
ต้องหมด ต้องหมด
นี่ปิดรายการ
คนกินเผ็ดแบบโปกินเผ็ดอยู่คนหนึ่ง
ไม่เผ็ดหรอก
อ้ายา
พี่ปูนี่แหละ
อุ้ยมันยาววะก่อนเนี้ย
โอ้โหน้อยจังวะ
โอ้ยเยอะเกิน
น้อยจังวะ
ดูพี่ตูนกินดิ
ก็บอกแล้วว่าให้ป้อนกัน
เออ
เอานะ ไปหนึ่งสองสาม
ป้อนป้อน ป้อนเขา
ไม่เอาโว้ ไม่เห็นหน้ากูอะ
ไม่งั้นพี่ก็ตักน้อยอ่ะ
เยอะแล้วเนี่ยนี่มันม้วนไม่สุด
มันต้องป้อนกัน
อันนี้เท่ากันนะช่างไหมช่างน้ำหนักแล้วนะ
เนี่ยโอ้อีกคำเดียวก็หมดแล้ว
อีกคำนึงอ่ะ อีกคนละคำ
ร้อนเหรอ
เห็ดเพียบ
อ๋อก็บอกให้ปิดรายการตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
จำคำที่พี่บอกใช่ปะว่ามันจะมีคนเหมือนมีคนจะเอาพี่ไปอ่ะ
นี่มาแล้ว
ผมเนี่ย
ไปแล้ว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 ทุกคน
ไปดิไปดิ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อะไรวะกินน้อยวะ
โอ้โหเอาไปแต่กล้องดิเฮ้ยไอ้จุ้ยถือกล้อง
ให้เพจเราด้วย
ไอ้จุ้ยหันกล้องดิ
ไป
ไอ้จุ้ยหันกล้องมาไม่ต้อง
อ่ะ
วอล์ก
น้อยกินน้อยอ่ะ
ไหนต้องกินคำเท่าไหร่
คำหนึ่งคำหนึ่งอันนี้ปิดคลิปโอ้ยยาวไปใหญ่ไปอันนี้เพื่อนกินได้อยู่มั้ง
ปากกูส้มแน่เลย
อันนี้กำลังดี
จะไปเผ็ดอะไรนักหนาเนาะ
อืม
อันนี้กำลังดีไป นี่
เอาอีกคำอีกคำอีกคำ
จะเผ็ดอะไรนักหนา ไปไป
<laughs>
โอ้โห
ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับติดอ่าง Challenge ของพวกเราด้วยและช่องติดอ่างของพวกเรานะครับอาทิตย์หน้านะครับผมสำหรับคราวหน้าจะมี challenge อะไรมาให้ได้ลองกันนะให้ได้เล่นกัน
เฮ้ยข้างหลังควันอะไรพี่
ฮะ
ควันหาย
ความหายควายหาย
อ้าวไอ้สัส